จ๋า
ค่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์ของพรีเซนเตอร์ของพรวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้เปิดแบบยิ่งใหญ่มากๆก็ไม่ใช่เป็นการเปิดตัว product นะคะ เพราะว่าเขาขายดีมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าถือว่าวันนี้เป็นการ celebrate แล้วกันค่ะสำหรับ Pond's นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เขาได้เปิดด้วยการนำ Pond's Skin Institute เป็น pop up ค่ะ ให้แบบสาวๆ หรือว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับของ Pond's สามารถมาใกล้ชิดกับเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆของ Pond's ซึ่งเขาคิดค้นเขาใช้เวลาเขาทำทุกอย่างให้เป็นแบบ perfect เอ่อ solution สำหรับทุกคนให้ miracles เกิดขึ้นได้จริงดูเขาดูแลผิวเราได้อย่างแน่นอนค่ะ
เอ อย่าเองก็อยู่กับพรมานานแล้วเห็นพัฒนาการยังไงกับผลิตภัณฑ์นี้บ้างคะ
ค่ะก็จริงๆสำหรับ Pond's นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาบอกว่าคิดค้นมานานค่อนข้างแบบไว้วางใจค่ะเพราะว่าเขามีสถาบันทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็คือใช้นักวิจัย ใช้นักวิทยาศาสตร์
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาคิดค้นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับย่าในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็น Pond's Age Miracle ที่เป็น Hexyl Retinol ซึ่งเป็น
ค่ะ
Retinol เอ่อนวัตกรรม generation ใหม่ที่ดีแน่นอน หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า retinol มันช่วยทำให้แบบว่าคงความเยาว์ของผิวได้ดีเออ
อ่า อ่าอ่า เหมือนเหมือนเราเปลี่ยนสูตรจากสาววัยใสเป็นสาวมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จริงๆ ด้วยเทรนด์เอ่อของโลกเราตอนนี้ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่แบบย่าแบบเห็นด้วยมากๆ ก็คือเราต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ เริ่มเมื่อไหร่ก็เริ่มเมื่อนั้นแบบให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ
อ่า อ่า
ก็ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงการแบบว่าเอ่อ prevention ของการเอ่อริ้วรอยแบบ signs ของ aging ทั้งหมดค่ะ
ฝากถึงสาวๆพอนิดนึงค่ะว่าให้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ที่หนึ่ง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Pond's นะคะ Pond's Age Miracle ที่ครั้งนี้มี Hexyl Retinol นะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์ได้นานที่สุดนั่นก็คือ the goal อยู่แล้วเนาะก็คือใครที่ผ่านมาแถว Paragon นะคะ ก็แวะมาที่ Pop Up ของ Pond's ได้เลยค่ะ
ค่ะพี่อาจ๋า feedback ละครเป็นยังไงบ้างคะพี่ว่า
โอเคนะ ก็ย่าย่าเพิ่งได้กลับมาย้อนดูย้อนหลังค่ะเพราะว่าช่วงช่วงนั้นมันชนกับบอลพอดี
อ่ะ อ่า
ก็กลับมาดูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยย่าชอบ
เออ
ส่วนตัวย่าชอบแบบรู้สึกว่ามันตลกดี เราไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อน ก็รู้สึกว่าสำหรับย่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง complete พี่หมากตลกมากแบบไม่คิดว่าเพื่อนจะไปเล่นขนาดนี้กลับมาดูอีกทีแบบโอ้
เออ หลายคนดูเซอร์ไพรส์กับการ comedy ทั้งทั้งพี่ปากกับย่าเลย เราเป็นไงบ้างได้อ่าน feedback บ้างไหม
ก็นิดนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะก็มันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆสนุกขึ้นเรื่อยๆถือว่าเออวันสองวันแรกเป็นการปูทางแล้วกันนะคะว่าแบบตัวละครมาที่มาที่ไปยังไง
อ่า
แต่เดี๋ยวมันจะยิ่งยิ่งกว่านี้จะเป็นหลาย moment ที่เราแบบเฮ้ยเราทำไปได้ยังไง
เออ
ก็เอ่อฝากด้วย
ในส่วนของ love scene ก็เป็นที่พูดถึงเหมือนกัน
อ่าก็ก็พูดได้ว่าเยอะสุดเท่าที่เคยเล่นมาค่ะ
อืม
แต่ว่าเออมันมันมีการคุยกันแล้ว
อ่า
แล้วทุกอย่างมันโดนวางแผนมาแล้ว ก็เลยทุกอย่างแบบ
อ่าฮะ
take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน take เดียวผ่าน
อ่าฮะ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบว้าว
เออ
ค่ะ เพราะว่าเราเราคุยกันแบบละเอียดมากๆ
อืมคือรู้อยู่ก่อนแล้วว่า love scene จะประมาณนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มีการยินยอมว่าแบบเราได้แค่นี้นะ แล้วเราก็
อ่า
work around สิ่งที่ทุกคนสบายใจกัน
อ่าฮะ อืมแต่หลายคนก็พูดว่ามันแซ่บมากเลยนะ
เนาะ
ใช
โอ่เค เออก็ในเรื่องนี้จะแบบ สิ่งที่ core ของเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ก็จะมีแบบว่าแบบ love scene ของแต่ละคู่แบบ
อ่า
ให้ดูกัน
อ่าแต่คู่เราคือเปิดประเดิมเลย
หนำใจเลยค่ะ พวกเราเปิดประเดิมค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆแบบแชร์แชร์กัน
หลังจากนี้มันจะจะเป็นยังไงคะ
ก็จะตลกขึ้นเรื่อยๆค่ะ แบบอาทิตย์นี้เป็นสิ่งที่ย่าภาคภูมิใจมาก
เออ
แบบคิดแบบคิด ว่าเราจะทำได้ไงคือมันจะเป็นฉากที่ต้องแข่งกินไข่พะโล้กับพระเอกค่ะ
ค่ะ
แล้วย่ายัดไข่เข้าปากได้หลายฟองมากๆรู้สึกภูมิใจค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เออ เออ ถึงมีเปิดมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วที่เล่นกับพี่ต่อ
อ่า
เป็นไงเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ เป็น romantic romance เลยค่ะก็จะเป็นย้อนยุคค่ะแบบประมาณ
อืม
สี่สิบ forties ก็น่ารักแบบแบบ เป็นอีกหนึ่งละครที่ feel good
อ่าเรื่องนี้เป็นร่วมงานกับพี่แอนครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ของย่าเหรอไม่
ใช่
หลายเรื่องมากๆแล้ว เป็นครั้งแรกที่เล่นกับต่อค่ะอือหือ
อะไร อ่ากับต่อเป็นไงบ้างคะได้คุยกันบ้างยัง
ดีค่ะดีค่ะ ก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆ ก็ถือว่าเอาจริงๆย่าได้เรียนรู้อะไรจากเขาเยอะพอสมควร
หลายคนก็คือพูดถึงเรื่องของการแสดงของต่อเราเราเองได้สัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้าง
เก่งค่ะ เก่งมากๆค่ะ เป็นคนที่คมค่ะ เป็นคนที่คม ทำทุกอย่างแบบแบบด้วยด้วย ความคิดมาแล้วว่าแบบเนี่ยเก่งมากๆค่ะ
เป็นแฟนเองก็ตั้งตารอเรื่องนี้เหมือนกันเราอยากบอกอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
ก็เอ่อปีหน้าค่ะ ได้ชมกันแน่นอนค่ะ
เออในส่วนปีนี้จะมีละครก็คือเรื่องนี้เรื่องเดียวใช่ไหมที่จะได้ on air
แล้วสำหรับละครมีเรื่องนี้จนกว่าจะได้รักกันแต่ว่าเดี๋ยวจะมีหนังนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าพฤษภา
อ่ะ พฤษภา
เดือนหน้าคือพฤษภาป่ะคะ
พฤษภาเมษาค่ะ
twenty-fifth of April นะคะ จะมีหนังของย่านะคะ The เอ่อ Terra for Cash ก็ฝากด้วย
อ่าฮะ โอเคฝากผลงาน
ถูกวันมะเนี่ย ยี่สิบสองคือเนี่ยยี่สิบห้าคือเข้าโรง
อ่า
เออถูกแล้ว
อ่าโอเคฝากผลงานกับแฟนๆเลยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะจนกว่าจะได้รักกันนะคะจันทร์อังคารทางช่องสามนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือนหน้าคือเดือนอะไรนะคะ
เมษาค่ะ
ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ ก็จะมีหนังเรื่อง Terra for Cash ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Oh God.
ที่สวยที่สวยกับลูก